สิ่งของพระราชทานเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ท่านที่กำลังกดโทรศัพท์เก็บไว้นะครับ
พนมมือครับผม ไหว้ครับ
พระครูสิริมงคลคุณ นับเป็นสัพพสิริมงคลสูงสุด แก่ท่านผู้ถึงแก่มรณภาพในโอกาสนี้ ขอกราบเรียนเชิญพันโทผาดโผนนวพิษน้องชายได้อ่านหมายรับสั่ง นายสวัยวุฒิสังข้าราชการบำนาญนำเรียนประวัติและ คุณวรรณกรเศรษฐพิทยกุลบุตรสาวอ่านคำไว้อะไรขอกราบเรียนเชิญตามลำดับ
18892 สำนักพระราชวัง วันที่ 27 ธันวาคม 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเพลิงศพพระครูสิริมงคลคุณ ลิขิตปริญญาโน นวพิษ ทวิติยาภรณ์ มงกุฎไทย ข้าราชการบำนาญสังกัดกรุงเทพมหานคร อดีตเจ้าวาดวัดศรีคุณคันธรส ณ เมรุวัดศรีคุณคันธรส อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ วันพฤหัสบดีที่ 4 มกราคม 2567 เวลา 13 นาฬิกา เคลื่อนหีบศพ เวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา 16 นาฬิกา พระราชทานเพลิง หน้าที่ กองพิธี จุดกองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพ ศพพระครูสิริมงคลคุณ ลิขิตปริญญาโนนวพิษ เพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทาน ที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
เรียนท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ก่อนที่จะประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูสิมงคลคุณในวันนี้ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและรำลึกถึงคุณงามความดี เป็นวาระสุดท้ายชื่อเดิมลิขิตนวพิษ เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 15 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2477 ณ บ้านนาคู ตำบลสร้างถ่อน้อย อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีในสมัยนั้น ปัจจุบันเป็นตำบลสร้างถ่อน้อย อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นบุตรของนายชื่นนวพิษ และนางหนานวพิษ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน4คน ดังนี้ 6 คนดังนี้ 1. นางแต้มนวพิษ 2. พระครูสิริมงคลคุณลิขิตนวพิษ 3. นางแถมนวพิษ 4. นางสาวถมนวพิษ 5. นางนุชนาถนวพิษเสียชีวิตแล้ว 6. พันโทผาดโผนนวพิษ พี่น้องต่างมารดาอีก4คน 1. นายสมบัตินวพิษเสียชีวิตแล้ว 2. นางสาวทองแดงนวพิษ 3. นางกองแพง
พระเดชพระคุณพระสารคามมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามประธานสงฆ์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบอาราธนาครับ เมื่อประธานสงฆ์ พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลเสร็จ ท่านประหยัดคุณมีประธานในพิธีจะได้ประกอบพิธีพระราชทาน เพลิงศพพระครูสิริมงคลกุล ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่าน เชิญนั่งครับ ลำดับสุดท้ายขอกราบนิมนต์พระขาวห่มขาวขึ้นวางดอกไม้จันทน์เพื่อปลงธรรมสังเวชขอเป็นสองแถวด้วยความเคารพ ต่อจากพระสงฆ์สามเณรและญาติที่ถือศีลบำเพ็ญกุศลนุ่งขาวห่มขาว ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านที่แต่งชุดปกติขาวสวมปลอกแขนไว้ทุกข์ขึ้นวางดอกไม้จันทน์ต่อจากพระสงฆ์เชิญครับ ท่านที่ สวมชุดปกติขาวปลอกแขนไว้ทุกข์ต่อจากพระสงฆ์ ก่อนนะครับ เป็นสองแถวนะครับด้วยความเคารพ
ไม่ครับ <chuckles>
บันไดเมรุทั้งสองข้างนะครับ ให้พระสงฆ์สามเณรก่อนนะครับ ต่อด้วยมีแม่ขาวที่ถือศีลอุโบสถไหมครับ ถ้ามีแม่ขาวต้องก่อนนะครับ ถ้าไม่มีท่านที่แต่งชุดปกติขาวสวมปลอกแขนไว้ทุกข์ต่อเลยนะครับ ต่อจากท่านที่แต่งชุดปกติขาวสวมปลอกแขนไว้ทุกข์ ก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทน์ เพื่อ ถวายอาลัยพระครูสิริมงคลคุณเป็นครั้งสุดท้าย คณะเจ้าภาพมีความซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้กรุณามาร่วมงานพระราชทานเพลิงศพพระครูสิริมงคลคุณในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประหยัดคุณมีในอำเภอหัวตะพานได้กรุณาเป็นอย่างมากที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีประชุมเพลิงจึงขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธี
ไม่ ผมขออนุญาตฝากได้บ่ <laughs> บ่ได้ขึ้นไปดอก <chuckles>
เป็นอย่างสูงและขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านเป็นอย่างสูง
ตอนนั้นยังไม่ได้ขึ้นไปครับผม
หากการต้อนรับไม่ทั่วถึงและมีความบกพร่องประการใดคณะเจ้าภาพกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วย ความกรุณาที่ท่านทั้งหลายมอบให้ในวันนี้จะอยู่ในความทรงจำของคณะเจ้าภาพตลอดไป และในโอกาสเดียวกันนี้คงไม่มีสิ่งของใดมอบตอบแทนให้อย่างเหมาะสมเท่ากับความกรุณาของท่านทั้งหลายได้ ขออนุญาตอัญเชิญอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยมอบให้กับทุกท่าน
บรรยากาศครับผม ส่งหลวงพ่อครั้งสุดท้าย
ขอพุทธานุภาพความรักทุกประสบสุขสิ้นเศร้าโศกสีสดใส ขอธรรมานุภาพความราบภัยอุปสรรคใดๆไกลจากตัว ขอสังฆานุภาพความราบโรคประสบโชครวยทรัพย์เป็นเจ้าสัว ร่างกายฟิตจิตผ่องใสไม่หมองมัวเถิดทั่วทั่วแด่ทุกท่านทุกวันคืน กระผมอภินันท์ ภาสุโภรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพานผู้ทำหน้าที่พิธีกรในวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ว่าสิไปปลุกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ทำปลุกไง
ลงได้สองทางนะครับผมลงได้ทั้งสองทางเลย
ครับผมครับครับ ครับผม กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระเถราเถระทุกรูป เรียนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผม เจ้าที่ปฏิบัติงานพิธี กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน สังกัดสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ ต้องขออนุญาตใช้พื้นที่ ประชาสัมพันธ์กลุ่มงานมีดังนี้ครับ การประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้ในการขอพระราชทาน เกี่ยวกับพิธีการศพ โดยกลุ่มพิธีการศพที่รับพระราชทาน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราโชวาทมอบภารกิจพิธีการศพ ให้รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมรับไปดำเนินการ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2562 ทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร และเขตพื้นที่ต่างจังหวัดทั่วประเทศ ไปสู่ พระสงฆ์นิกร ข้าราชการและประชาชนผู้ประกอบคุณความดี รวมถึงผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติ ได้รับเกียรติยศพระราชทานในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ยังความปลาบปลื้ม อย่างหาที่สุดมิได้ แก่ทายาท และครอบครัวของผู้วายชน ที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิตอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม กระทรวงวัฒนธรรมได้มอบภารกิจเกี่ยวกับพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน เพิ่มเติมจากสำนัก พระราชวังในส่วนงานประสานขอพระราชทานเพลิงณศาลากลางจังหวัด ในการรับเอกสารและตรวจสอบเอกสาร เพื่อยื่นขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ เพลิงพระราชทาน ดินฝังศพพระราชทาน และเครื่องเกียรติยศประกอบศพจากทายาทหรือผู้ขอ โดยมอบหมายให้กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน สำนักงานวัฒนธรรมทุกจังหวัดเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ ในการประสานผ่านกลุ่มพิธีส่วนหน้า ไปยังกองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง
อันนี้ถือกบ่
ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่
ถือกบ่
1 กุมภาพันธ์ 2563 นั้น
BT นี่ เออแม่นอยู่ เรา
หาละ
สูตรอันไหนขึ้น
สำหรับจังหวัดอำนาจเจริญ
ฟังทำไมเดี๋ยวสิย่างไปอยู่
สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธี ทางทายาท เจ้าภาพ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ผู้วายชนที่มีสิทธิ์ตามหลักเกณฑ์ของสำนักพระราชวัง ในการขอพระราชทานมี2กรณี ประกอบด้วย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
1 กรณีปกติ เช่นพระครูสัญญาบัตรขึ้นไปพระภิกษุสามเณรเปรียญธรรม9ประโยค พระราชวงศ์ตั้งแต่ชั้นหม่อมเจ้าขึ้นไป ข้าราชการระดับปฏิบัติงาน ระดับปฏิบัติการ ที่รับราชการ2 ปีขึ้นไป ข้าราชการทหาร ตำรวจยศร้อยตรีเรือตรีเรืออากาศตรี ร้อยตำรวจตรีขึ้นไป ผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตั้งแต่เบญจมาภรณ์ มงกุฎไทยหรือเบญจมาดิเรกคุณาภรณ์ขึ้นไปเป็นต้น 2 กรณีพิเศษ เช่นผู้ที่ในเนื่องราชกุลชั้นหม่อมราชวงศ์ และหม่อมหลวง ผู้ที่ได้รับพระราชทานเหรียญราชวชิตเหรียญกล้าหาญ และเหรียญชัยสมรภูมิ บิดามารดาของข้าราชการระดับ 6 ขึ้นไป หรือระดับชำนาญงาน ระดับชำนาญการขึ้นไป บิดามารดาของผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตั้งแต่ติตาภรณ์ช้างเผือกขึ้นไป บิดามารดาของข้าราชการฝ่ายทหาร ตำรวจยศพันโท นาวาโท นาวาอากาศโท และพันตำรวจโทขึ้นไปบิดามารดาของพระสมณศักดิ์ชั้นพระครูสัญญาบัตรขึ้นไปเป็นต้น การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติงานพิธีการศพที่รับพระราชทาน ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่งานประสานขอพระราชทานเพลิงณศาลากลางจังหวัด กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ ศาลากลาง จังหวัดอำนาจเจริญชั้นหนึ่ง ตั้งแต่เวลา 08.30 ถึง 16.30 น.ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการหรือวันนักขัตฤกษ์ โทร 065 527 1651 045 525 6487 ครับผม วันนี้นะครับ โดยการนำ กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญนะครับวันนี้โดยการนำของหัวหน้าชุด นายปฏิพลสุขเกษมนะครับนักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการนะครับ ได้ลงพื้นที่ปฏิบัติ หน้าที่ตามหมายรับสั่งนะครับโดยได้นำเจ้าหน้าที่ทั้งหมด16 นายนะครับ ในการปฏิบัติตามหมายรับสั่ง งานพระราชทานเพลิงของพระครูสิริมงคลคุณในวันนี้นะครับ ส่วน ท่านใดนะครับ อยากจะ สอบถามนะครับหรือว่าอยากทราบข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับพิธีการศพ ที่ได้รับพระราชทานของเรานะครับ แขกผู้มีเกียรติ สามารถเดินมาสอบถามจากเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงเลยนะครับโดยเจ้าหน้าที่ของเราจะให้คำแนะนำองค์ความรู้